ยวกับเรื่อง โรคชรา ปัจจุบันเนี่ย คนไทยเราเนี่ย เป็นโรคชรากันเยอะขึ้นเพราะอะไรครับเพราะบ้านเราเนี่ยสวเยอะขึ้นครับตอนนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากโรงงานเซนทั้งหมดเลยนะครับทั้ง10รายการนะครับโดยโรงงานเซนเนี่ยนะครับเป็นโรงงานที่เป็น partner กับเราเพราะว่าท่านประธานเคยเป็นบอร์ดบริหารอยู่นะครับซึ่งมีนวัตกรรม FIR นวัตกรรม FIR ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เป็น รังสีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยรังสีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายตัวนี้นะครับมาอยู่ในช่วง 8-12 ไมครอนก็คือกำลังลบ6นะครับ10กำลังลบ6ตัวช่วงนี้เป็นช่วงที่พอดีที่เซลล์เราต้องการมากที่สุดนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ปลอดภัยและเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นทางการแพทย์ต้องการเอาไปใช้อย่างมากนะดร.คิม ซึ่งเป็นนักวิจัยอยู่ในห้องแลบเนี่ยครับเพราะด้วยกันกับดร.กิ่งดร.ปิ่นนะครับก็ได้ทำ FIR ขึ้นมาโดยการทั้งแรกโดยการวิจัยออกมาแล้วก็ไปยิงกับสารที่เป็นละลายน้ำต่างๆโดยเฉพาะโมเลกุลของน้ำมันเกิดการแตกตัวเป็นนาโนไอ้คำว่านาโนคือมันเล็กเล็กขนาดไหนเล็กขนาดว่าซึมผ่านเข้าเซลล์ได้ โอเคไหมครับเซลล์เรานี่คือเป็นออร์แกนิกที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ ในร่างกายของเราก็คือสามารถที่จะซึมผ่านเข้าเซลล์ได้นะครับแล้วสิ่งที่มันได้ผลมากก็คือว่ามันส่งผลเนี่ยทำให้ระบบหลอดเลือดวิ่งดีระบบเลือดวิ่งดีออกซิเจนวิ่งดีมันจึงลดการอักเสบนะมันก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับเราฝังเข็มไปครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นได้ทานไปเราหนึ่งแคปซูลเท่ากับได้ฝังเข็ม1ครั้งนะครับแล้วก็ยังส่งผลให้จุลินทรีย์ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ดีในร่างกายของเราเนี่ยประมาณล้านล้านตัวเนี่ย เกิดการเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับโดยการเอาไปหมักกับสมุนไพร18ชนิดนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์ ทั้งที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับเขาจะเอาไปทดลองโดยการเอาตัวFIR เนี่ยใส่ร่วมกับสารอาหารหรือเรียกว่าสารที่สกัดจากสมุนไพรหรือใส่กับสารที่สกินแคร์ออกมานะครับเป็นพวกครีมต่างๆจากผลในห้องแลบจากเครื่องวัดที่ท่านเห็นมันส่งผลทำให้เกิดการดูดซึมเพิ่มขึ้น5เท่าดีมากจึงส่งผลทำให้ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยผู้สุขภาพไม่ดีหรือผู้ที่เข้าวัยชราแล้วเนี่ยจะทำให้ได้รับสารอาหารได้เร็วกว่าทั่วๆไป5เท่าของเวลาและก็ส่งผลทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่ร่างกายต้องการนำไปใช้เนี่ยสร้างผลผลิตขึ้นมาเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าในขณะที่ ingredient ที่เท่ากันที่เหมือนกันแต่ถ้าเกิด โดยปกติแล้วเนี่ยใน งานของเราเนี่ยเราจะเป็นลิขสิทธิ์แต่ผู้เดียวซึ่งเซ็นทำให้เราแต่ผู้เดียวจะไม่มีใครที่สามารถทำเราได้ทำเหมือนเราได้เป็นลิขสิทธิ์แต่ผู้เดียวจึงทำให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งเมื่อเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยหนึ่งแคปซูลของเราจะเท่ากับ แบรนด์อื่นที่ไม่มี FIR เนี่ย 5-10 แคปซูล อันนี้คือสิ่งที่ดีมากจึงทำให้ได้ผลเร็วจากผู้ที่ แชร์ประสบการณ์ไป2ท่านนะครับตอนนี้เรามาดูโรคชราที่วันนี้ผมจะพูดเนี่ยที่คนเป็นกันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไปตามกระบวนการของอายุนะครับโรคชรา ก็จะสอดคล้องกับโรค NCD แต่โรค NCD เนี่ยจะมีมากกว่าโรค NCD จะมีมากกว่าแล้วก็จะเกิดขึ้นเรื้อรัง โดยที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมเกิดจากสิ่งที่ร่างกายเนี่ย จะทำตัวเองส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการกินแต่โรคชราเนี่ยจะเกิดไปตามอายุซึ่งไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ทำให้11ระบบของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพลง ไม่ว่าระบบทางด้านประสาทหัวใจหลอดเลือดสมอง ระบบกระบวนการเผาผลาญมันเสื่อมลงหมดนะครับระบบกล้ามเนื้อกระดูกภูมิคุ้มกันเสื่อมถอยหมดอันนี้มันจะค่อยๆไปตามอายุเรื่อยๆแต่มันจะไม่รุนแรงทันทีมาก เหมือนกับพวกโรค NCD ทั้งหลายแต่มันก็ถือว่าเป็นโรคที่ซ้ำซ้อนกันนะครับแล้วมันก็จะเกิดโรคแทรกได้นะครับเพราะนั้น กำลังจะบอกว่าโรคชราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากภายในของร่างกายของแต่ละบุคคลนะจากที่ท่านเห็นเพราะนั้นโรคชราก็คือมันก็จะเกิดจากระบบภายในกระบวนการเมตาบอลิซึมกระบวนการเผาผลาญเซลล์เสื่อมสเต็มเซลล์เสื่อมการอักเสบข้างในกระบวนการ ชำระล้างกระบวนการกำจัดของเสีย เสื่อมกระบวนการกำจัดสิ่งแปลกปลอมเสื่อมนะครับ กระบวนการตัวไมโตคอนเดรียตัวผลิต พลังงานในแต่ละเซลล์เสื่อมตัว เขาเรียกว่าตัวเว็บไซต์ ตัวเขาเรียกว่าตัวเว็บไซต์ซอฟต์แวร์ของเซลล์เสื่อมเขาเรียก epigenetic เสื่อมนะครับตัวระดับโปรตีนที่ควบคุม DNA เสื่อมเนี่ยคือมันเสื่อมหมดเลยเพราะฉะนั้น เราจึงมีวิธีที่จะช่วยเกี่ยวกับโรคเสื่อมนี้ได้ช่วยได้ไงครับก็คือเราก็มีผลิตภัณฑ์ ตัวแรกก็คือ Beyond Beyond เป็นผลิตภัณฑ์1ใน10ที่ใส่ FIR ลงไปโดยมี ingredient ทั้งหมด10รายการและเป็นผลิตภัณฑ์แรกของเรานะครับของประเทศไทยก็ว่าได้ที่ทำเป็น double capsule โดยแคปซูล ข้างนอกจะเป็นน้ำมันจะมีน้ำมันรำข้าวกับ Carnica Fish Oil โดยน้ำมันรำข้าวเนี่ยดีมากตรงที่ว่าจะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดทั้งหมดทั้งร่างกายนะครับโดยเฉพาะดูแลสมองด้วยสารเลซิทินและก็มีโอเมก้า 3 6 9 เหมือนกับพวกน้ำมันรำข้าวที่น้ำมันปลาที่เขาขายทั่วไปเราก็มีเพราะนั้นนี่คือการสกัดจากในห้องแลบเราไม่ได้ใช้น้ำมันที่เขาขายทั่วไปเอามาใส่ให้นะครับเป็นน้ำมันที่สกัดจากในห้องแลบเพราะนั้นจึงมีสารสกัดบางตัวเท่านั้นนะที่ร่างกายต้องการเราจะไม่ทุกตัวเพราะนั้นจะมีทั้งวิตามิน E แกมมาซานอลนะครับ หรือพวกไฟโตสเตอรอลเพราะนั้นน้ำมันรำข้าวที่ใส่ลงไปเนี่ยสารพวกนี้จะดูแลเพราะนั้นผู้ที่ป่วยเป็นเส้นเลือดตีบ ระบบสโตรกนะครับสมองมีปัญหาพาร์กินสันนั่นคือพวกโรคที่เกี่ยวกับพวกชราจะค่อยๆดีขึ้น มีโอเมก้า 3 6 9 นะครับแล้วจึงทำให้ระบบหลอดเลือดดีด้วยนะครับส่วนไปตัวที่2ก็คือ Carnica Fish Oil Carnica Fish Oil ก็คือ Q10 เราจะรู้จักอยู่ในชื่อคำว่าโคเอนไซม์ Q10 เพราะร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 เราผลิตเองจากตับแต่มันจะค่อยๆเสื่อมไปตามอายุจากในกราฟที่เราเห็นเมื่อเวลาอายุมากขึ้นนะครับ โคเอนไซม์ Q10 จะเสื่อมลงไป ผลิตได้น้อยลง ดูจากกราฟหัวใจจะผลิตได้น้อยลงมากที่สุดก็เหลือแค่ 42.9 นะครับตามมาด้วยปอดตามมาด้วยไต แล้วก็ตับเพราะฉะนั้นโคเอนไซม์ Q10 มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันจึงทำให้ร่างกายเราจึงแก่ชราไปเพราะเราผลิตได้น้อยลง นะฮะในร่างกายของเราเซลล์1เซลล์จะต้องใช้โคเอนไซม์ Q10 ร่วมกับออกซิเจนในการสร้างพลังงานจากในรูปเห็นไหมครับรูปด้านซ้ายไมโตคอนเดรียมันจะมีเม็ดเล็กๆที่เรียกว่าโคเอนไซม์ Q10 นะครับไปดูรูปใหญ่นะครับนั่นคือไมโตคอนเดรียเซลล์1เซลล์จะมีไมโตคอนเดรียอย่างน้อย1จุด แต่จุดไหนที่ต้องใช้พลังงานมากอย่างเช่นหัวใจ1เซลล์ของในหัวใจจะมีไมโตคอนเดรีย 2-3 จุดเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นตัวคานิกะ fish oil ก็คืออะไร คือเป็นตัวโคเอนไซม์ Q10 แต่อีกรูปแบบฟอร์มหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่า active form คือหมายความว่าในร่างกายมนุษย์เราถ้าจะเอาโคเอนไซม์ Q10 ไปใช้ต้องเปลี่ยนฟอร์มเป็น active form ก่อนซึ่งอยู่ในรูปของ คาเน ซึ่งอยู่รูปของ QH oil แต่ทางญี่ปุ่นเป็นผู้วิจัยจึงใช้ชื่อว่าคาเนกะ QH oil มันจึงทำงานได้เร็วกว่า Q10 8 เท่าของเวลาในขณะที่ Beyond เราใส่ FIR ลงไปทำงานเร็วขึ้น 5 เท่าจึงทำให้ร่างกายของคนนั้นเมื่อทานคาเนกะ QH oil เข้าไปจะทำให้สร้างพลังงานเร็วกว่าคนทั่วไป 13 เท่าดูดซึมได้ 100% ซึ่งมันเป็นการทำงานและก็การวิจัยโดยหมักทางชีวภาพออกมาแต่สิ่งที่ได้มาคือมันจึงทำงานต่อต้านความชราได้ดีเห็นไหมทำให้ลดอาการป่วยโรคเอจจิ้งค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นกระบวนการทำงานของหัวใจดีขึ้นเพราะว่าหัวใจเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นเมื่อกระบวนการทำงานหัวใจดีขึ้นการสร้างพลังงานดีขึ้นทุกเซลล์ดีขึ้น ร่างกายก็จะกระปรี้กระเปร่าก็จะลดชะลอความชรานะครับมันจึงเห็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามของผิวพรรณด้วยเพราะผิวพรรณเราเซลล์เรามันตายมันต้องเปลี่ยนผิวใหม่แต่มันต้องสร้างพลังงานขึ้นมาจึงจะเกิดการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาได้เป็นผิวพรรณใหม่ก็ได้มันก็จะส่งผลไปที่ผิวพรรณของเราด้วยเห็นไหมครับตัวต่อไปก็คือ SOD ซึ่งเอามาจาก ตัวเมลอนฝรั่งเศสซึ่งจริงๆแล้วร่างกายก็ผลิตเหมือนกัน SOD เป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งไปกำจัดอนุมูลอิสระหรือเรียกว่าขยะในร่างกายนะครับมันทำการทำลายขยะในร่างกายเรา ให้แตกตัวไม่ให้เหลือเลยจะไม่เหมือนกับพวกวิตามินซีหรือ Q10 พวกนี้จะไม่ได้ทำการไปทำลายโมเลกุลของพวกขยะหรือ ตัวอนุมูลอิสระแต่มันแค่ไปจับ แล้วจับแล้วปล่อยทิ้งไปออกจากร่างกายไปเท่านั้นเองแต่อันนี้คือทำลายนะไม่ให้เหลือเลยนะครับในตัวโมเลกุลมันจึงเป็น super nutraceutical หรือเป็นสุดยอดโภชนเภสัชที่ดีที่สุดในโลกเพราะมันจัดการได้1ต่อล้านโมเลกุลเพราะนั้นถ้า SOD เสื่อมถอยไป น้อยลงไปมันพร่องลงนะครับแต่มันไม่ถึงขนาดละหายหมด แค่มันพร่องลงก็ทำให้เราเป็นโรคชราแล้ว ทำให้เราคุณภาพร่างกายเราเสื่อมไปแล้วเพราะนั้นทำไมคนถึงแก่เร็วเพราะตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ลดน้อยถอยลงแล้วก็ใส่ลงมาให้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว astragalus ที่เราใส่ลงมาใน Beyond ตัวนี้มีงานวิจัยระดับโลกว่ามันสามารถไปเพิ่มปลายโครโมโซมที่เรียกว่าเทโลเมียร์ อย่างในรูป โครโมโซมของเราเนี่ย มันจะเป็นคู่เหมือนคู่ไขว้กัน นะครับหนึ่งเส้นคือยีนข้างในเป็น DNA เพราะนั้น โครโมโซมจะอายุมาก ยาวมากยาวน้อยดูที่ปลายเทโลเมียร์ เขาบอกว่าตัว astragalus เนี่ยนะครับมันเป็นสมุนไพรหนึ่งซึ่งเอารากมันมาจากรากมันนะสามารถที่ไปกระตุ้นให้สร้างเอนไซม์ ที่ไปเกิดการสร้างเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นได้ นะจึงทำให้อายุยืนขึ้นนี่คืองานวิจัยเพราะฉะนั้น อายุมากอายุน้อยอายุยืนแค่ไหนไม่สำคัญ แต่ถ้าเทโลเมียร์ยาวคนนั้นจะอายุยืนกว่า นะครับอายุตามใบเกิดก็คือใบเกิดแต่อายุของเซลล์ก็คืออายุของเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เซลล์เราเกิดการแบ่งตัวเป็น1แตก2เหมือนระบบ binary ของบริษัทเรา นะครับมันก็จะทำให้เทโลเมียร์สั้นลงไปตามลำดับนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องระบบภายในขยะเยอะอย่างเงี้ยนะครับ Q10 Q10 หรือการอากาศ fish oil น้อยมันก็มีผลเพราะนั้นมันมีผลรวมกันหมดแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักที่จะบอกว่าอายุมากอายุน้อยอายุสั้นอายุยาวนะครับมันอยู่ที่เทโลเมียร์เพราะฉะนั้น astragalus จึงช่วยให้ยืดเทโลเมียร์ได้เพราะฉะนั้นถ้าเทโลเมียร์สั้นคุณก็จะทำให้ระบบภายในทั้ง11ระบบคุณก็เสื่อมถอยไปด้วยนะครับในวัดสมองหัวใจตับไตปอดกระดูกเห็นไหมครับไปหมดเลยนะครับอีก2ตัวก็คือสารสกัดจากใบบัวบก นะครับและสารสกัดจากส้ม Citrus orientalis จะเป็นสารฟลาโวนอยด์ ซึ่งใน2กลุ่มนี้จะทำหน้าที่ดูแล กำจัดขยะที่มันตายแล้วแต่มันยังไม่ไปนะครับ ทำงานต่อยอดมาจาก SOD นะครับอีกทีหนึ่งก็คือเซลล์ที่มันตายอย่างเช่นข้างในร่างกายเราหรือใบหน้าเราจะมีพังผืดนะถ้าใบหน้าเราเราก็เรียกว่าฝ้าถ้าอยู่ในภายในเรียกว่าพังผืดพวกนี้มันจะเป็นเซลล์ที่ตายเรียกว่า zombie cell แล้วก็สามารถที่จะขจัดออกไปได้มันจึงส่งผลทำให้ผิวพรรณเราดูดีเพราะฉะนั้น คำว่า anti aging มันไม่ใช่ต่อต้านความชราอย่างเดียวมันต่อต้านโรคชราด้วย นะครับมันจึงเป็นยาอายุวัฒนะ ขอให้ทุกท่านทานวันละ 1-2 แคปซูลถ้าใครยังไม่เคยทานแต่ถ้าใครเคยทานมาเป็นเดือนแล้วลดเหลือ1แคปซูลต่อวันได้เรา save ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทานทุกวัน ร่างกายเราตั้งแต่อายุเกิน 30 ไปเนี่ยร่างกายเราไม่มีสร้างต่อแล้วครับมันจะมีแต่ค่อยๆเสื่อมลงไปเพราะฉะนั้นเราสามารถให้ชีวิตของเราสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยปราศจากโรคป้องกันการเกิดโรค NCD ได้หรือโรค aging ได้ทั้งหมด เราต้องใช้ตัว Beyond นี้เป็นหลักนะครับตัวที่2ที่เอามาทานร่วมกับตัว Beyond ได้คือโรเซล่าตัวนี้ดีมากๆโรเซล่าคืออะไรโรเซล่าเป็นงานวิจัยที่ได้รางวัลเหรียญทองมา ล่าสุดที่เราได้รับมาคือเมื่อปี2023ที่จัดที่สิงคโปร์ในเดือนตุลา เขาทางห้องแลบเซนได้นำสารสกัดจากเราเรียกว่าสเต็มเซลล์จากกุหลาบหรือเราเรียกว่า rose placenta นะครับเอามาทำร่วมกับ FIR แล้วส่งประกวดได้รางวัลเหรียญทองมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันคืออะไรนอกจากนั้นก็ยังมี astaxanthin นะครับซึ่งมาจาก สาหร่ายแดง Haematococcus จากญี่ปุ่นนะครับสารสกัดมาจาก resveratrol จากเปลือกองุ่นนะครับสารสกัด ตัวเบต้าแคโรทีนนะครับจากตัวแครอทสารสกัดจาก เห็ดหูหนูขาวซึ่งเป็นทำให้ ผูกพันกับผิวพรรณเราแทนพวก ไฮยาลูรอนได้นะครับตอนนี้เรามาดู ตัวสเต็มเซลล์กุหลาบหรือเราเรียกว่า rose placenta ที่ญี่ปุ่นเขาวิจัยมาช้านานเนี่ยข้อดีคืออะไรนอกจากมันจะต่อต้านอนุมูลอิสระได้นะครับนอกจากมันจะทำงานทำให้เกิดร่างกายเกิดความยืดหยุ่นผิวพรรณดีดีกว่าใช้รกสัตว์3เท่าแล้วมันยังส่งผลทำให้เกิดการสร้างเซลล์ นะครับสร้างเซลล์ที่เป็นบาดแผลนะครับเล่นได้เร็ว speed ได้เร็วถึง 124% และยังต่อต้านการเกิดเม็ดสีผิวที่เกิดจากแสงแดดแสง UV เนี่ยแหละป้องกันการ เกิด เม็ดสีผิวไม่พอยังป้องกันเรื่องมะเร็งได้ด้วยนะครับโดยจากในกราฟเนี่ยนะครับแค่7ประมาณเข้าไปประมาณ 7.3% นะครับมันก็ส่งผลทำให้ เซลล์ของเราไม่ใช่ 43% ขอโทษ 1% ด้วยซ้ำขอโทษแค่ 1% เท่านั้นของตัวสเต็มเซลล์ของกุหลาบหรือ rose placenta มันส่งผลทำให้ป้องกันการเกิดเม็ดสีผิวเนี่ยได้ถึง 22.8% นะ 1% ของมันเพราะฉะนั้นเราก็เอาตรงนี้เอามาใส่ลงไปเพื่อดูแลผิวของเรานะครับนี่คือการดูแลผิวของเราโดยแท้จริงที่ผิวของใบหน้าแล้วสามารถทำงานร่วมกับตัว Beyond ได้ดีมากแต่ตอนนี้ทางเซนก็ได้เอา FIR ไปทำงานวิจัยร่วมกับ rose placenta ผลออกมาก็คือว่าจากการวิจัยมาเป็นเวลา2ปีนะครับแต่ทำการให้ test 7 วัน 14 วัน 30 วันนะครับแล้วเอามีเครื่องวัดในห้องแลบผลออกมาก็คือว่าจะทำให้ผิวของคนคนนั้นเนี่ยชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น 2.45 เท่า นะยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น 2.6 เท่าแสดงว่าผิวคนนั้นเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นจะไม่แห้งต่อไปแล้วก็คือการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้ดีขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ3เท่าเห็นไหมครับนี่คือผลของ FIR จึงส่งเข้าประกวดนะเมื่อปี 2023 ที่สิงคโปร์เดือนตุลาเราจึงได้เหรียญรางวัลเหรียญทองมา2เหรียญเหรียญทองกับเหรียญอัจฉริยะซึ่งดร.กิ่งดร.ปิ่นได้เป็นผู้ไปส่งประกวดและรับรางวัลเหรียญทองมาเองนะครับณโอกาสนี้ท่านประธานก็จึงซื้อ ลิขสิทธิ์ของตัว รสพลาเซนต้าร่วมกับ FIR มาแต่ผู้เดียว ที่ World Star ของเรานะครับแล้วก็ไม่พอนะครับในตัวนี้เราก็ยังใส่ตัว Haematococcus ก็คือ astaxanthin ตอนนี้จะขอพูดนิดนึงตัว astaxanthin กับตัว resveratrol เนี่ยมันจะมีทำหน้าที่คล้ายกันคล้ายกันก็คือว่าเจ้าสองตัวเนี่ย มันจะทำหน้าที่ช่วยร่างกายเมื่อยามวิกฤต วิกฤตหมายความว่า เมื่อเซลล์ร่างกายของเราเนี่ย มันขาดสารอาหาร ขาดน้ำขาดเสบียงพูดง่ายๆมันก็จะเอาสิ่งต่างๆที่ร่างกายเนี่ยมีอยู่เนี่ยเอามาใช้ แล้วก็พยายามยับยั้งสิ่งต่างๆที่ไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ นี่คือหน้าที่ของเขาเอาอย่างง่ายๆตัว astaxanthin เนี่ยมันอันดับแรกเลยมันจะเป็นสารป้องกันอนุมูลอิสระได้สูงมากมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่า นะครับมันก็เป็นเกราะป้องกันดูแลนิวเคลียสของเซลล์ของเรานะครับจากการขาดน้ำขาดอาหารจึงทำให้ป้องกันร่างกายของเราเซลล์ของเราซ่อมแซมบาดแผลได้ตรงไหนเสียตรงไหนเสียซ่อมแซมตรงไหนที่มันขาดเอาดึงเอาสารอาหารในร่างกายเอามาใช้แทนนี่คือหน้าที่ของตัว astaxanthin นะครับแล้วก็ยังมาช่วยจัดการเพิ่มการ สร้างคอลลาเจนด้วยทำงานร่วมกับรสพลาเซนต้าได้นะครับและดูแลระบบหลอดเลือดได้ดีนะครับไม่ให้เกิดการไป ป้องกันยับยั้งดีกว่าไปยับยั้งเอนไซม์ไม่ให้เอนไซม์ตัวหนึ่งที่ MMP1 เนี่ยนะครับเป็นเอนไซม์ที่ทำการช่วยทำลายคอลลาเจนก็ยับยั้งไม่ทำลายคอลลาเจนให้คอลลาเจนยังคงอยู่ได้นะครับที่เรียกว่า matrix metalloproteinase ตัวเนี้ยไปยับยั้งได้แล้วเราดูแลระบบหลอดเลือดในร่างกายให้ดูดีขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดีของ astaxanthin เห็นไหมครับจากในรูป astaxanthin มีค่าสารต้านมากกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่าเปลือกองุ่น 3,000 เท่านะครับมากกว่า Q10 800 เห็นไหมครับ อันนี้ตัวต่อไปก็คือ resveratrol อย่างที่บอกมันทำหน้าที่ ดูแลร่างกายเมื่อยามวิกฤตเหมือนกับ astaxanthin แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือว่ามันเป็นตัวที่ไปช่วยกระตุ้น นะครับกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการทำงานอยู่3จุด จุดแรกคือไปกระตุ้นโปรตีนที่เรียกว่าเซอร์ทูอินซึ่งเซอร์ทูอินทำหน้าที่ช่วยป้องกันมันเป็นกลไกที่ป้องกันเซลล์ ไม่ให้เกิดสิ่งมากระทบ แล้วก็ส่งสัญญาณไม่ให้เกิดการซ่อมแซมให้เร็วขึ้นเมื่อเกิดการเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยพอมีปัญหาเจ้าตัวเซอร์ทูอินเนี่ยจะออกมาทำงาน อันนี้ resveratrol ก็ไปกระตุ้นให้เกิดการทำงานเมื่อร่างกายเกิดมามีปัญหาเพราะฉะนั้นทำไมคนที่ทานโรสเซล่าไปทำไมใบหน้าเขาอักเสบใบหน้าเขามีปัญหาบางทีก็อักเสบแล้วก็ติดเชื้อเนี่ยมันก็เกิดการกระตุ้นขึ้นมาให้เกิดการสร้างซ่อมแซมเซลล์ขึ้นมาได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ mTOR เนี่ยมันคือเป็นกระบวนการในการแบ่งเซลล์มันก็จะไปยับยั้งไม่ให้เกิดการแบ่งเซลล์มากเกินไป มันก็เลยเป็นผลดีกับคนที่มีปัญหาเรื่องเซลล์แบ่งตัวผิดปกติไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้องอกนะหรือมะเร็งตัวนี้ก็เลยไปใช้ช่วยคนที่เป็นเนื้องอกมะเร็งได้ด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่มีใบหน้าที่มันเป็นสิวเห่อๆมีปัญหามากๆก็หยุดการทำงานหยุดการอักเสบได้นะเพราะฉะนั้นแสดงว่าหยุดการทำงานของ mTOR อีกตัวหนึ่งก็คือว่ามันสามารถไปกระตุ้นให้เกิดการทำงานของ AMPK AMPK คืออะไรก็คือเป็นตัวแหล่ง ในการสร้างพลังงานอยู่ในตัวไมโตคอนเดรียนั่นเองคิดง่ายๆเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ให้เตาปฏิกรณ์หรือแหล่งพลังงานให้ทำงานถ้ามันทำงานน้อยลงกระตุ้นให้มันทำงานมากขึ้นเพื่อให้พลังงานเยอะขึ้นเมื่อทำงานมากเกินไปพลังงานเกินแล้วมันก็ ปล่อยมันก็ให้กดลงไปให้ทำงานให้น้อยลงพูดง่ายๆว่ามันเป็นตัวควบคุมให้เซลล์ของเราเนี่ย มีพลังงานเพียงพอไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไปอันนี้คือช่วยเซลล์เมื่อยามวิกฤต อันนี้คือสิ่งที่ดีมากมันเลยไปช่วยคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆได้ด้วยโรค aging ได้ด้วยนะดูแลผิวพรรณและยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับพวกโรคได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี ผงผลไม้อีก33ชนิดที่ท่านเห็นเห็นไหมครับผงผลไม้ต่างๆที่ท่านเห็นนั้นจะช่วยดูแลผิวพรรณให้ความชุ่มชื้น นะครับต่อต้านอนุมูล บำรุงสายตา บำรุงหลอดเลือด ลดการอักเสบ ลดการเกิดริ้วรอยทำงานร่วมกับโรคพลาเซนต้าได้เลยนะครับให้หลอดเลือดไหลเวียนดีลดการเกิดฝ้าเกิดสิวเกิดจุดด่างดำ นะผิวพรรณหมองหม่นลงไปลดลงไปชะลอความเสื่อมของผิวลดการเป็นแผลนะครับพวกแผลเปื่อย ซองนะครับผสมกับน้ำคุณจะได้สารอาหาร38รายการซึ่งเป็นระดับโลกนะครับบอกเลยระดับโลกเพราะฉะนั้นเรามาสรุปกัน โรสเซล่าจึงเป็นตัวช่วย ชะลอความชราแล้ว ยังตัวเป็นตัวช่วยให้ผิวพรรณดีโดยเฉพาะผิวพรรณที่ใบหน้าจะเห็นชัดนะใบหน้าจะไม่แห้งใบหน้าที่มันมากก็จะลดลงผิวพรรณจะดูดีชุ่มชื้นปรับสภาพสีผิวให้ดีขึ้น รูขุมขนจะกระชับขึ้นทำให้เรา แต่งหน้าทาปากทาแป้งได้ดีขึ้นได้ไวขึ้นต่อต้านการอักเสบลดการเกิดสิวหัวช้างสิวอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวหัวช้างสิวอักเสบพวกที่เครียดมากๆก็จะเห็นผลในกล่องแรกนะครับสร้างเซลล์ที่ทดแทนใหม่สำหรับคนที่เป็นหลุมสิวนะครับทำให้ผิวของคุณนั้นหยาบขรุขระผิวเป็นร่องรอยเห็นผลแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มขึ้นเป็น3เท่าแสดงว่าสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าผิวจึงเนียนขึ้นเพราะฉะนั้นเราทานได้ทุกวันอย่างน้อยวันละ 1-2 ซองได้ครับนะเพราะนั้นดีมากๆเลยนะทานตัวนี้ร่วมกับตัว Beyond แล้วจะเห็นผลมากว่า ผิวพรรณดีไม่พอมันจะเป็นตัวต่อต้านวัยชราให้เราด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะสองรายการที่พูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันคือโภชนะเภสัช เห็นไหมครับอย่างเช่น SOD เป็นซุปเปอร์โภชนะเภสัชเห็นไหมครับเพราะนั้นโภชนะเภสัชคืออะไรมันคือยา ในรูปของอาหาร ยาที่อยู่รูปของอาหารมันจะไม่เกิดผลข้างเคียง เหมือนยาแผนปัจจุบัน แล้วมันทานได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงหรือถ้าใครต้องมียาก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงก็ต้องทานก่อนยาครึ่งชั่วโมงอย่าไปทานร่วมกับยา แผนปัจจุบันนะครับเพราะว่าของเรามี FIR มันจะทำให้ยาแผนปัจจุบันดูดซึมไปเร็วแล้วคนนั้นจะเกิดผลข้างเคียงจากยา มีคนมา คุยกับผมสอบถามผมทานผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วดีขึ้น2เดือนมาแล้วนะแต่พอเดือนที่3ไม่รู้ พยาบาลที่มาดูแลคนป่วยเอาของเราไปรวมกับยาเขาเกิดผื่นขึ้นเต็มตัวเลยแล้วมาโทษของเราไม่ใช่นะครับมันเกิดจากการกินยาแล้วเกิดผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นเราจะไปกินร่วมกับยาแผนปัจจุบันไม่ได้เพราะเรามี FIR มันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงของยาเร่งผลข้างเคียงยามากขึ้นแต่พอแยกกันแล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันคืออาหารให้มันดูดซึมไปก่อน นะครับ เนี่ยแหละครับ อาหารคือยารักษาโรคนะครับ Nutraceutical let food be your medicine เพราะฉะนั้นของเราจึงผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกละนะครับเท่าที่ผมดูมามันเป็นโภชนะเภสัชร่วมกับ FIR เท่ากับทางด้านชีวภาพร่วมกับนวัตกรรมของทางฟิสิกส์มันจึงเป็นการบำบัดเซลล์ที่ดีแบบองค์รวมที่ดีที่สุดณปัจจุบัน นะครับเพราะนั้นถ้าเราได้ทานตัว anti-aging ที่ดีร่วมกับ FIR นั่นก็คือ Beyond ร่วมกับ โรสเซลล่าและถ้าเป็นไปได้ทานร่วมกับนิลีนด้วยก่อนนอนจะดีมากนะครับทั้ง3ตัวนี้จะส่งผลให้เราต่อต้านความชราต่อต้านการเกิดโรคชราทำให้ผิวพรรณดีอายุยืนนะครับเพราะนั้นถ้าอยากให้สุขภาพดีทุกท่านทานผลิตภัณฑ์ของเราได้ทั้ง3รายการนี้แล้วทุกท่านจะสุขภาพดีแข็ง